ตอนกระดูกมนตรา เนียลี่ลืมตาขึ้นมาและมองไปที่เทพธิดาจือหุยพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าท่านเทพธิดาจือหุยพอจะทราบหรือไม่ว่าเทพจิตวิญญาณนั้นเก็บตัวอยู่ที่ใดบ้างหลังจากที่ได้ยินคำถามจากเนียลี่เทพธิดาจือหุยก็สายหน้าพร้อมกับยื่นผลึกสัจธรรมแห่งปัญญาให้แก่เนียลี่พร้อมกับพูดขึ้นว่าเมื่อเจ้าได้ผลึกสัจธรรมแห่งปัญญาไปเจ้าก็จะทราบถึงที่อยู่ของเทพจิตวิญญาณที่หลบซ่อนอยู่ในโลกใบเล็กได้แต่ว่าเทพจิตวิญญาณส่วนใหญ่นั้นอยู่ในดินแดนเมฆาฝันซึ่งในตอนนี้เทพจิตวิญญาณที่เป็นอสูรได้ครอบครองอยู่เนี่ยลี่เอื้อมมือไปหยิบผลึกสัจธรรมแห่งปัญญาจากมือของเทพธิดาจือหุยทันใดนั้นร่างกายของเทพธิดาจือหุยก็ค่อยๆกลายเป็นแสงลอยขึ้นไปข้านั้นมีชีวิตอยู่ยาวนานมากพอแล้วแม้ว่าจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้แต่ข้าก็ไม่ต้องการอีกแล้วเทพธิดาจือหุยพูดขึ้นมาพร้อมกับแปรเปลี่ยนกายาเทพของนางเป็นกระดูกมนตรา กระดูกมนตราสามารถใช้ผนึกพลังควบคุมการเวลาของจักรพรรดิปราดได้แต่จำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งหมด6ชิ้นและให้ผู้ที่กลับชาติมาเกิดทั้ง6ร่วมมือกันจึงจะสามารถผนึกได้อย่างสมบูรณ์เสียงของเทพธิดาจือหุยดังขึ้นแล้วค่อยๆเงียบหายไปปรมาจารย์เต่าช้างเคยบอกแก่ข้าว่าในอดีตพวกเขาทั้ง6เคยผนึกความสามารถในการควบคุมการเวลาของจักรพรรดิปราดไว้ในกระดูกมนตราของเทพธิดาจินหยานแต่ไม่เคยบอกข้าว่าจำเป็นต้องใช้กระดูกมนตราถึง6ชิ้นเนี่ยลี่พูดขึ้นมาหลังจากที่ครุ่นคิดน่าเสียดายที่ข้านั้นยังมีเพียงกายหยาบเท่านั้นหาไม่แล้วข้าจะยอมสละกายาเทพเพื่อเป็นกระดูกมิลลิลิตาให้แก่เจ้าหมิงเฟยพูดขึ้นมากายาเทพจะกลายเป็นกระดูกมนตราได้ก็ต่อเมื่อเทพหรือเทพธิดาองค์นั้นทำด้วยความเต็มใจเท่านั้นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงผลึกแห่งสัจธรรมคงใช้เพียงแค่กำลังไม่ได้แล้วเทพธิดาอยู่หยานพูดขึ้นมาพวกเราจะกลับไปที่เมืองกลอรี่ก่อนจากนั้นข้าจะวางแผนการเดินทางอีกครั้งเนี่ยลี่หันไปพูดกับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยลี่ เนี่ยหยู เทพธิดาอยู่หยาน หมิงเฟย เอียมัว และเอียเซิงก็เดินทางกลับไปยังเมืองกลอรี่ตำหนักเจ้าเมืองกลอรี่ เนี่ยลี่เรียกเหล่าสหายของเขามารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่ได้รู้มาเจ้ารู้แล้วใช่หรือไม่ว่าเทพจิตวิญญาณอยู่ที่ใดบ้างลู่เพียวถามขึ้นมาเป็นคนแรกมีเพียง3แห่งที่ข้ารู้มาจากผลึกสัจธรรมแห่งปัญญาคือทะเลทรายไร้ที่สิ้นสุดป่าอสูรทมิฬ และพงไพรพิษเนี่ยลี่เขียนแผนที่ลงบนกระดาษแผ่นหนึ่งและเขียนให้ทุกคนดูป่าอสูรทมิฬที่แห่งนั้นเคยปรากฏอยู่ในความฝันของข้าเซี่ยวหนิงเอ๋อพูดขึ้นมาด้วยความตกใจทะเลทรายไร้ที่สิ้นสุดที่พวกเราไปค้นหาตำราจิตอสูรท่องเวลาใช่หรือไม่สระเออียจืออวินพูดขึ้นมา นางเองก็มีความทรงจำแปลกๆเข้ามาในหัวของนางตอนที่ไปยังที่แห่งนั้นพงไพรพิษที่เจ้าเคยพูดเอาไว้ในชั้นเรียนตอนที่โต้เถียงกับเซินซิ่วใช่หรือไม่ลู่เพียวพูดขึ้นมาบ้างเดิมทีเขาคิดว่าเนี่ยลี่แค่แกล้งพูดขึ้นมาเท่านั้นไม่คิดว่าสถานที่แห่งนี้จะมีอยู่จริงหากเป็นไปได้ข้าต้องการให้มีการเจราก่อนที่จะเริ่มต่อสู้กับผู้ครอบครองพลังสัจธรรมเหล่านั้นเทพธิดาอยู่หยานพูดขึ้นมาหลังจากครุ่นคิดถึงเรื่องกระดูกมนตรา ข้าคงต้องขอตัวกลับไปยังนครใต้พิภพข้าจะทำการบ่มเพาะพลังเพื่อว่าจะสามารถสร้างกายยาเทพขึ้นมาได้โชคดีตอนที่ข้าถูกเจ้าคนผู้นั้นสังหารมันก็ได้รับบาดเจ็บจึงไม่ได้สังเกตเห็นผลึกสัจธรรมของข้าหมิงเฟยพูดขึ้นมาในตอนนี้ตัวเขานั้นไม่อาจที่จะเป็นกำลังให้แก่เนี่ยลี่ได้เพราะระดับพลังของเขานั้นน้อยนักเมื่อเทียบกับเหล่าสหายของเนี่ยลี่ถ้าเช่นนั้นข้าจะมอบยาทิพย์นี้ให้แก่ท่านเพื่อช่วยในการบ่มเพาะพลังเมื่อถึงเวลาเดินทางไปยังดินแดนเมฆาฝันข้าคงต้องรบกวนท่านแล้วเนี่ยลี่พูดพร้อมกับหยิบยาทิพย์จากผลไม้แห่งพระเจ้าออกมาให้แก่หมิงเฟยตกลงข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นครใต้พิภพหมิงเฟยพูดจบก็ทะยานออกไปทางหน้าต่างการเดินทางในคราวนี้เจ้าจะให้พวกข้าเดินทางไปด้วยหรือไม่ตู่ซือพูดขึ้นมาหลังจากที่นิ่งเงียบอยู่นานข้าจะเดินทางไปกับพี่ยู่หยานแต่ข้าคิดว่าจะพาเอียจอสระอือเอกอวินและเซี่ยวหนิงเอ๋อไปยังสถานที่ที่พวกหนังมีความทรงจำตกค้างอยู่เนี่ยลี่ตอบกลับไปอะไรกันเจ้าคิดจะเดินทางโดยมีสาวๆห้อมล้อมอีกแล้วหรือลู่เพียวพูดขึ้นด้วยความอิจฉาเจ้าพูดบ้าอันใดกันสหายของเจ้าจะต้องออกไปทำภารกิจอันยิ่งใหญ่แต่เจ้ากลับคิดแต่เรื่องพวกนี้เซี่ยวซุยพูดพร้อมกับบิดหูของลู่เพียวจนหูของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ยลี่เจ้าลืมเรื่องหนึ่งไปหรือไม่ที่เมืองกลอรี่นี้ก็มีเทพผู้ครอบครองพลังสัจธรรมแห่งวายุเหมันอยู่เอียเซิงพูดขึ้นมาเทพวิญญาณวายุเหมันเนี่ยลี่พูดขึ้นมาพร้อมกับถอนหายใจ และพูดต่อไปว่าข้ามิได้ลืม แต่ข้าจะเรียกร้องสิ่งนี้กับพวกท่านได้อย่างไรกัน เทพวิญญาณวายุเหมัน เป็นหนึ่งในบรรชนของตระกูลวายุเหมัน หากข้าร้องขอจากพวกท่าน คงไม่สมควรเป็นแน่เรื่องนี้ให้ข้ากับเอียมัวเป็นผู้จัดการเรื่องนี้เองบรรพชนผู้ก่อตั้งเอียหยาน พูดแทรกขึ้นมา หลังจากนั้นก็เดินออกไป ห้องบูชาเทพวิญญาณวายุเหมัน เทพวิญญาณวายุเหมัน ข้าคือ เอียหยาน หนึ่งในบรรพชนผู้ก่อตั้งเช่นเดียวกับท่านบรรพชนผู้ก่อตั้งเอียหยานพูดออกไปเหตุใดเจ้าจึงอยู่ในร่างของหุ่นเชิดวิญญาณเช่นนี้เสียงของเทพวิญญาณวายุเหมันถามกลับมาหากข้ามิได้อยู่ในหุ่นเชิดวิญญาณข้าก็ไม่อาจที่จะออกมาจากพรมแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ได้บรรพชนผู้ก่อตั้งเอียหยานตอบกลับไปเจ้ามีธุระอันใดกับข้าเทพวิญญาณวายุเหมันเอ่ยถามขึ้นมาอีกครั้งเรียนเทพวิญญาณวายุเหมัน ข้าคือเอียมัวหนึ่งในลูกหลานของท่าน บัดนี้สงครามใหญ่ใกล้ที่จะเข้ามาถึง พวกข้าต้องการให้กายาเทพของท่านกลายเป็นกระดูกมนตรา เพื่อที่จะนำไปใช้ผนึกพลังแห่งการควบคุมกาลเวลาของจักรพรรดิปรัดเอียมัวประสานมือพร้อมกับก้มหัวพูดอย่างสุภาพในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงเทพวิญญาณวายุเหมันพูดขึ้นมาเพียงเท่านี้หลังจากนั้นรูปร่างของเขาก็ค่อยๆละลาย และกลายเป็นกระดูกมนตรา พร้อมกับมีผลึกแห่งสัจธรรมวางอยู่ข้างๆกันขอบคุณท่านบรรพชนเอียมัวประสานมือพร้อมกับก้มหัวคารวะอีกครั้งก่อนที่จะหยิบกระดูกมนตรา และผลึกแห่งสัจธรรมขึ้นมา หลังจากนั้นเอียมัวก็เดินกลับมาหาพวกเนียลี่พร้อมกับบรรพชนผู้ก่อตั้งเอียหยานที่บินตามมาเพียงเท่านี้ข้าก็สามารถรวบรวม พลังสัจธรรมได้แล้ว6ชนิด และกระดูกมนตราอีก2ชิ้นเนียลี่พูดขณะที่รับกระดูกมนตรา และผลึกแห่งสัจธรรมมาจากเอียมัว ในตอนนี้เนียลี่นั้นครอบครอง พลังสัจธรรมแห่งแสง พลังสัจธรรมแห่งความมืด พลังสัจธรรมแห่งความตายพลังสัจธรรมแห่งปัญญา พลังสัจธรรมแห่งวายุเหมัน และพลังสัจธรรมแห่งความว่างเปล่าเจ้าจะเดินทางไปยังที่ใดเป็นแห่งแรกสระเออียจืออวินถามขึ้นมาทะเลทรายไร้ที่สิ้นสุด บางทีเราอาจจะทราบเหตุผลของการพังทลายของพระราชวังทองคำก็เป็นได้เนียลี่มองไปที่สระเออียอจอสระอือเอกอวิน และพูดออกไป พอคิดถึงพระราชวังทะเลทราย ก็ทำให้เนี่ยอดที่จะคิดถึงคืนที่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับสระเออียะจืออวินในชีวิตที่แล้วไม่ได้นี่เจ้าคิดบ้าอันใดอยู่สระเออียะจืออวินเห็นเนี่ยลี่ยิ้มแปลกๆจึงพูดออกไปปะ เปล่าเนี่ยลี่ตื่นจากภวังค์ในทันทีและรีบพูดปฏิเสธออกไปพรุ่งนี้พวกเราจะออกเดินทางกันเนี่ยลี่พูดพร้อมกับลุกขึ้นเขายังต้องพาเนี่ยอยู่กลับไปที่บ้านเสี่ยวอยู่อย่าได้บอกกับใครนะว่าเจ้าไปสังหารอสูรวายุเหมันมา เนี่ยลี่พูดพร้อมกับลูบหัวเนี่ยอยู่ขณะที่เดินกลับบ้านเหตุใดท่านพี่เนี่ยลี่จึงไม่ให้ข้าพูดเรื่องนั้นเนี่ยอยู่ถามกลับมาด้วยความสงสัยนางคิดจะไปพูดอวดเรื่องนี้กับบิดามารดาของนางหากเสี่ยวอยู่พูดไป ลุงเนี่ยไข่กับนาเหมียวหลิงจะต้องเป็นกังวลเจ้าต้องการเช่นนั้นหรือเนี่ยลี่ตอบกลับไปเสี่ยวอยู่ต้องการให้ท่านพ่อกับท่านแม่สบายใจ ถ้าเช่นนั้นเสี่ยวอยู่จะไม่พูดออกไป เนี่ยอยู่ยิ้มกว้างก่อนที่จะพูดกับเนี่ยลี่เสี่ยวอยู่เป็นเด็กดียิ่งนักเนี่ยลี่หัวเราะพร้อมกับลูบหัวเนี่ยอยู่อย่างอ่อนโยนในคืนนั้นเนี่ยลี่ได้มอบยาทิพย์แก่เนี่ยอยู่อีกหนึ่งขวดจากนั้นก็ให้เนี่ยอยู่ไปดูดซับพลังที่ห้องของนางเช้าวันต่อมาดูเหมือนว่าอากาศจะอบอุ่นขึ้นหลังจากที่อสูรวายุเหมันทั้งสามถูกสังหารไป พวกมันไม่อาจที่จะกลับมาคืนชีพได้อีกเพราะสูญเสียวงจิตอสูรไปเนื่องจากพวกมันไม่ได้นำชะตาวิญญาณไปฝากไว้ที่ใด เพราะพวกมันคิดว่าไม่มีใครที่จะสามารถสังหารพวกมันได้ทะเลทรายไร้ที่สิ้นสุดเนี่ยลี่สระเออียะจืออวินเซี่ยวหนิงเอ๋อและเทพธิดาอยู่ยานได้เข้ามาในพื้นที่ของทะเลทรายทันใดนั้นก็มีสัตว์อสูรตนหนึ่งพุ่งเข้ามาเป็นสัตว์อสูรสีน้ำตาลมีเขาและมีหนามแหลมสีเงินที่กลางหลังและมีหางยาวเนียลี่ยังจดจำมันได้เป็นอย่างดีสัตว์อสูรตัวนี้ คือตัวเดียวกับที่สังหารสระเออียะจืออวินในชีวิตที่แล้วของเขาข้าเคยพบเจอกับอสูรตัวนี้สระเออียะจืออวินพูดขึ้นมาภาพความทรงจำในชีวิตที่แล้วปรากฏขึ้นมาอย่างเด่นชัดนางจำได้ว่าถูกเขาของอสูรตัวนี้แทงทะลุตัวนางทำให้นางถึงแก่ความตายข้าจะเป็นคนจัดการเจ้าอสูรตัวนี้เองสระเออียะจืออวินพูดพร้อมกับยื่นมือขวาไปข้างหน้าแม้จะอยู่ในทะเลทรายอันร้อนแรง เอียจืออวินก็ยังสามารถรวบรวมความชื้นในอากาศและสร้างพายุหิมะขึ้นปกคลุมที่ร่างของสูรตัวนี้ได้ ซึ่งทำให้อสูรตัวนี้ถูกแช่แข็งจนไม่อาจที่จะขยับตัวได้เลย คราวนี้ ฝันร้ายของข้าจะได้หายไปเสียทีสระเออียอจอสระอือเอกอวินพูดขึ้นมาพร้อมกับกำมือทำให้อสูรที่อยู่ในก้อนหิมะถูกลำลายไปพร้อมๆกันใครกันที่กล้าสังหารลูกน้องของข้ามีเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งทะเลทรายแห่งไร้ที่สิ้นสุด เจ้าคืออสูรผู้ครอบครองพลังสัจธรรมแห่งทรายใช่ หรือไม่เนี่ยลี่ตะโกนถามออกไปกล้าดียิ่งนัก ที่มารุกล้ำดินแดนของข้า ข้ากำลังมองหาพระราชวังแห่งใหม่ เพื่อพักผ่อนแทนพระราชวังทะเลทรายเดิมของข้าอสูรผู้ครอบครองพลังสัจธรรมแห่งทรายพูดเจ้าเป็นผู้ทำลายพระราชวังทะเลทรายเอง หรือเนี่ยลี่ถามด้วยความตกใจข้าแค่พยายามจะเข้าไปยังพระราชวังแห่งนั้น แต่มันเล็กเกินไป หลังจากที่ข้ามุดเข้าไป มันก็พังทลายลงมา ฮ่าฮ่าฮ่าอสูรผู้ครอบครองพลังสัจธรรมแห่งทรายหัวเราะ และตอบกลับไป ตอน พลังสัจธรรม3ชนิดอสูรผู้ครอบครองพลังสัจธรรมแห่งทราย ดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะยังไม่มีกายาแห่งเทพสินะเนี่ยลี่มองไปที่อสูรผู้ครอบครองพลังสัจธรรมแห่งทราย แล้วพูดขึ้นมาข้าคือหลิวซา แม้ว่าจะไม่มีกายาเทพ แต่ในทะเลทรายแห่งนี้ ไม่มีผู้ใดเอาชนะข้าได้หลิวซาผู้ครอบครองพลังสัจธรรมแห่งทรายพูดขึ้นมาพร้อมกับหัวเราะ เสียงของพายุทะเลทรายพัดเข้ามาหาพวกเขาทั้งสี่เนี่ยลี่ ตัวจริงของมันอยู่ที่ใดกันสระเออียจืออวินถามขึ้นมาด้วยความร้อนใจข้ายังมองหาตัวตนของมันไม่เจอ ระวังตัวให้ดีเนี่ยลี่ตอบกลับไปวายุเหมันสระเออียจืออวินใช้พายุหิมะเข้าต้านทานพายุทะเลทรายของหลิวซา ตูมม เสียงของพายุหิมะเข้าปะทะกับพายุทะเลทราย แม้ว่าหลิวซาจะได้พลังเกื้อหนุนจากผืนทะเลทรายไร้ที่สิ้นสุด แต่ระดับพลังของสระเออียอจอสระอือเอกอวินนั้นสูงกว่าหลายเท่านัก ความเย็นจากพายุหิมะค่อยๆเกาะกลุ่มไปที่ทรายทีละเม็ด จนทั่วทั้งทะเลทรายแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนี่มันอะไรกันเสียงของหลิวซาดังขึ้นมา พร้อมกับปรากฏรูปร่างของมัน ร่างของหลิวซาประกอบไปด้วยเม็ดทรายนับล้าน เมื่อถูกหิมะเกาะทั่วทั้งตัว มันจึงไม่อาจที่จะแยกตัวออกไปได้ เสียงร่างของหลิวซาค่อยๆแตกออกเจ้าพวกมนุษย์ นี่พวกเจ้าคิดที่จะก่อสงครามกับเทพจิตวิญญาณสินะนี่คือคำพูดสุดท้ายของหลิวซา หลังจากนั้นผลึกแห่งสัจธรรมแห่งทรายก็หล่นลงมาที่พื้น เนียลี่ก้มไปเก็บผลึกแห่งสัจธรรมและนำไปเก็บไว้ในดวงจิตแห่งความว่างเปล่าดูเหมือนว่าด้วยระดับพลังของพวกเขาการเดินทางเพื่อยึดครองพลังสัจธรรมคงไม่ใช่เรื่องยากหากพวกอสูรมีความแข็งแกร่งเพียงเท่านี้หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปยังป่าอสูรทมิฬป่าอสูรทมิฬ ข้าเคยพลัดหลงอยู่ในป่าแห่งนี้ เซี่ยวหนิงเอ๋อพูดขึ้นมาเมื่อก้าวเข้าไปในป่าอสูรทมิฬแล้วเจ้าหนีรอดมาด้วยวิธีใดกันสระเออียจืออวินอดไม่ได้ที่จะถามออกไปดูเหมือนว่าในตอนนั้นข้าจะได้รับบาดเจ็บและข้าได้พบเจอกับเผ่าเอลผู้หนึ่งหนิงเอ๋อพยายามครุ่นคิดก่อนที่จะตอบกลับไปอาจจะเป็นเทพจืออู้ก็เป็นได้เทพธิดาอยู่หยานพูดขึ้นมาในความทรงจำของนาง นางเคยได้ยินชื่อของเทพจืออู้ว่าเป็นผู้ครอบครองพลังสัจธรรมแห่งพฤกษา พี่ยู่หยานสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้หรือไม่เนียลี่ถามออกไป หากสามารถพูดคุยได้ก็มีโอกาสที่จะขอให้เขาสละกายาเทพให้ได้แม้ว่าเผ่าเอลจะเป็นศัตรูกับเผ่าอสูรแต่พวกเขาก็ไม่ได้เป็นฝ่ายมนุษย์ คงต้องลองพยายามพูดคุยดูเท่านั้นเทพธิดาอยู่หยานพูดพร้อมกับถอนหายใจขอให้ข้าทดลองพูดคุยจะได้หรือไม่บางทีหากเป็นคนผู้นั้นเขาอาจจะยอมรับฟังสิ่งที่ข้าองค์ขอก็เป็นได้เซี่ยวหนิงเอ๋อพูดขึ้นมาท่านเทพจืออู้ ข้าคือเซี่ยวหนิงเอ๋อท่านพอจะจำข้าได้หรือไม่หนิงเอ๋อตะโกนเข้าไปในป่าอสูรทมิฬพวกเจ้าเป็นใครกันจึงกล้าเข้ามายังป่าอสูรทมิฬแห่งนี้มีเสียงสะท้อนดังออกมาจากป่าอสูรทมิฬในชาติภพนี้ข้าอาจจะยังไม่เคยมายังที่แห่งนี้แต่ในชาติภพที่แล้วข้าเคยได้รับการช่วยเหลือจากท่านหนิงเอ๋อตะโกนเข้าไปในป่าอสูรทมิฬอีกครั้งแล้วพวกเจ้ามายังป่าอสูรทมิฬด้วยเหตุใดกันเสียงของเทพจืออู้ยังคงสะท้อนออกมาจากป่าอสูรทมิฬ เทพจืออู้ข้าคือเทพธิดาอยู่หยานผู้ครอบครองพลังสัจธรรมแห่งอัคคีเทพธิดาจือหุยได้ให้พวกข้ามาขอความร่วมมือจากท่านเทพธิดาอยู่หยานตอบกลับไปหากเป็นสงครามของมนุษย์และอสูรข้าขอปฏิเสธที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเสียงของเทพจืออู้สะท้อนกลับมาพร้อมกับเสียงลมพัดจากป่าอสูรทมิฬทำให้ได้ยินเสียงหวีดหวิวอันน่ากลัวนี่ไม่ใช่สงครามกับมนุษย์และอสูรเท่านั้นจักรพรรดิปราชญ์คิดที่จะทำลายทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้แน่นอนว่ารวมถึงโลกใบนี้ด้วยเนียลี่พูดแทรกขึ้นมาแม้ว่าจักรพรรดิปราชญ์จะไม่อาจทำลายโลกนี้ได้โดยตรงแต่หากจักรพรรดิปราชญ์สามารถย้อนเวลาไปจนถึงเวลาก่อนหน้าที่เทพธิดาเสินซวงจะสร้างโลกใบนี้ขึ้นมา นั่นก็อาจจะทำให้โลกใบเล็กไม่อาจถือกำเนิดขึ้นมาได้แต่นี่ก็เป็นเพียงการคาดเดาของเนี่ยลี่เท่านั้นจักรพรรดิปราชญ์ผู้ครอบครองพลังสัจธรรมแห่งกาลเวลาเสียงของเทพจืออู้สะท้อนกลับมาและเงียบหายไป ข้าของวิงวอนท่านในชีวิตที่แล้วท่านได้ช่วยเหลือข้า ข้าเชื่อว่าท่านคงไม่ต้องการให้พืชพันธุ์บนโลกนี้ต้องสูญสลายไปเป็นแน่หนิงเอ๋อพูดออกไปนางจำได้ว่าผู้ที่ช่วยชีวิตนางเอาไว้เป็นคนที่รักธรรมชาติยิ่งนักสิ่งที่พวกเจ้าต้องการคงจะเป็นกายาเทพและพลังสัจธรรมของข้าแต่ข้าไม่อาจที่จะมอบให้พวกเจ้าได้ข้ามีหน้าที่ปกป้องป่าแห่งนี้เอาไว้เพื่อให้ชนเผ่าเอลของข้าได้อยู่อย่างสงบ เทพจืออูตอบกลับมาอย่างแผ่วเบาสิ่งที่ท่านปกป้องในตอนนี้จะมีประโยชน์อันใดในเมื่อสุดท้ายแล้วจักรพรรดิปราชญ์ก็จะทำลายทุกอย่างจนหมดสิ้นหนิงเอ๋อแย้งกลับไปแล้วพวกเจ้ามีพลังมากเพียงไหนพวกเจ้านั้นมีความสามารถมากพอที่จะล้มจักรพรรดิปราชญ์ได้เช่นนั้นหรือเสียงของเทพจืออู้สะท้อนกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ดูถูกฟู่มินลิเมตรหนิงเอ๋อปลดปล่อยพลังลมปราณของตนเองออกไป บัดนี้นางนั้นบรรลุระดับขอบเขตแห่งพระเจ้าแล้ว ลมปราณของนางพัดไปยังป่าอสูรทมิฬจนทำให้ต้นไม้ทั่วทั้งป่าสั่นไหวในตอนนี้พวกข้ามีพลังเพียงเท่านี้หากสามารถรวบรวมกระดูกมนตราได้ครบ6ชิ้นแม้ว่าข้าจะไม่อาจรับปากได้ว่าจะสามารถเอาชนะจักรพรรดิปราชญ์ได้แต่อย่างน้อยก็ยังมีความหวังมากกว่าการอยู่เฉยรอให้จักรพรรดิปราชญ์มาทำลายล้างทุกสรรพสิ่งหนิงเอ๋อพูดออกไปพร้อมกับแผ่ลมปราณอันรุนแรงออกไปพลังของพวกเจ้านั้นเหนือกว่าข้ามากมายนัก อาจจะมีหวังดังที่เจ้าพูดเอาไว้เสียงของเทพจืออู้สะท้อนกลับมาพร้อมกับเสียงที่เหมือนกับการถอนหายใจเจ้าจะรับปากข้าได้หรือไม่ว่าจะปกป้องป่าอสูรทมิฬมิให้มนุษย์หรือเผ่าอสูรมารุกรานและให้เผ่าเอลของข้าอยู่อย่างสงบเสียงของเทพจืออู้สะท้อนออกมาจากป่าอสูรทมิฬอีกครั้งข้าขอสาบานต่อฟ้าดินหากข้าไม่ปกป้องป่าอสูรทมิฬเอาไว้ขอให้ข้าต้องดับดิ้นอยู่ในป่าอสูรทมิฬแห่งนี้หนิงเอ๋อยกมือขึ้นเพื่อสาบานต่อฟ้าดินเมื่อได้ยินคำสาบานของหนิงเอ๋อคนอื่นๆก็ได้แต่จ้องมองและไม่กล้าพูดสิ่งใดออกมาแต่เนี่ยลี่ได้คิดเอาไว้แล้วว่าหากกลับไปจะขอให้ท่านเอียมัวและเอียเซิงตั้งกองกำลังปกป้องป่าอสูรทมิฬเอาไว้เพื่อไม่ให้หนิงเอ๋อต้องผิดคำสาบานฟู่มินลิเมตเสียงลมพัดกลับออกมาจากป่าอสูรทมิฬหลังจากนั้นกระดูกมนตราและผลึกสัจธรรมแห่งพฤกษาก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าของพวกเขา หนิงเอ๋อได้เอื้อมมือไปหยิบและส่งให้กับเนี่ยลี่แม้ว่าเทพจืออู้จะไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับหนิงเอ๋อแต่เขาก็รับรู้ได้ถึงความจริงใจของหนิงเอ๋อจึงยินยอมที่จะมอบกายาเทพให้ในตอนนี้เนี่ยลี่ได้ครอบครองพลังสัจธรรม7ชนิดและได้กระดูกมนตรามาแล้ว3ชิ้นหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปยังพงไพรพิษพงไพรพิษพงไพรพิษเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ด้วยพิษในพงไพรแห่งนี้ช่วยปกป้องไม่ให้อสูรกล้าบุกเข้ามา ในชีวิตที่แล้วเนี่ยลี่เองก็ได้มาฝึกฝนการปรุงยาจากหมู่บ้านของนักปรุงยาในพงไพรพิษแห่งนี้การเดินทางมาของเนี่ยลี่ทำให้ชาวบ้านของหมู่บ้านนักปรุงยารู้สึกประหลาดใจยิ่งนักเนื่องจากไม่เคยมีผู้ใดที่สามารถเดินทางผ่านพงไพรพิษโดยที่ไม่ถูกพิษมาก่อนมีชายผู้หนึ่งเดินออกมาให้การต้อนรับพวกเขาข้ามีนามว่าสู้หลินเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้ไม่ทราบว่าพวกท่านเดินทางมาด้วยธุระอันใดกันผู้ใหญ่บ้านสู้หลินเป็นชายชราผมสั้นที่มีผมสีขาวอยู่เต็มทั้งศีรษะเสื้อผ้าที่สวมใส่เป็นชุดสีเขียวที่ได้จากการย้อมจากใบไม้ที่ได้จากพงไพรพิษพวกข้าต้องการพบกับเทพวิญญาณหวังตูราชาแห่งพิษเนียลี่พูดออกไปเทพวิญญาณหวังตูไม่พบกับคนนอกข้าขออภัยผู้ใหญ่บ้านสู้หลินตอบกลับไปแม้ว่าเขาจะตกใจที่คนนอกรู้จักเทพวิญญาณของพวกเขา เขาก็ยังพยายามทำให้เห็นว่าไม่ได้ตกใจ การที่พวกข้าสามารถเข้ามายังหมู่บ้านแห่งนี้โดยมิได้ถูกพิษเล่นงานนั่นก็หมายความว่าพวกข้านั้นมีสิทธิ์ที่จะเข้าพบกับเทพวิญญาณหวังตูได้แล้วมิใช่หรือเนี่ยลี่แย้งกลับไป เขาทราบถึงกฎระเบียบของหมู่บ้านนี้เป็นอย่างดีทำไมเจ้าถึงผู้ใหญ่บ้านสู้หลินพูดขึ้นมาด้วยความตกใจแต่ก็หยุดพูดเพียงเท่านี้นั่นคือกฎในอดีตของพวกเราหากเจ้าต้องการที่จะเข้าพบกับเทพวิญญาณหวังตูเจ้าต้องผ่านการทดสอบก่อนผู้ใหญ่บ้านสู้หลินพูดขึ้นมาอย่างลนลานไม่ทราบว่าท่านจะให้ข้าทดสอบด้วยวิธีใดกันเนี่ยลี่ถามกลับไปแม้จะรู้ว่านี่เป็นเพียงแค่ข้ออ้างที่จะปฏิเสธเท่านั้นเจ้าต้องทำการปรุงยาแก้พิษของอสูรคางคกทองคำหากเจ้าสามารถทำได้เจ้าก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปพบกับเทพวิญญาณหวังตู่ผู้ใหญ่บ้านสู้หลินพูดหลังจากที่ครุ่นคิดไปพักหนึ่งอสูรคางคกทองคำเป็นอสูรที่มีพิษรุนแรงยิ่งนักหากสัมผัสกับพิษของมัน คนผู้นั้นจะตายภายใน1 วัน เป็นพิษที่แม้แต่นักปรุงยาในหมู่บ้านแห่งนี้ยังไม่อาจที่จะปรุงได้ และในตอนนี้ก็มีผู้ป่วยจากพิษของอสูรคางคกทองคำอยู่ และชีวิตของเขาก็ใกล้ที่จะมอดดับลงไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าง่ายดายยิ่งนัก ขอให้ท่านเตรียมสมุนไพรเหล่านี้ให้แก่ข้า ข้าจะนำมาผสมยาแก้พิษนี้ให้แก่ท่านเนียลี่ตอบกลับไปพร้อมกับเขียนรายชื่อสมุนไพรขึ้นมา3 ชนิดคือหญ้าพิษแมงมุมหญ้าพิษจงอาง และหญ้าพิษแมงป่อง เมื่อนำหญ้าพิษ3 ชนิดมารวมกัน จะสามารถสร้างยาที่ใช้ต้านพิษของอสูรคางคกทองคำได้ หลังจากที่ได้สมุนไพรพิษ3 ชนิด เนียลี่ก็นำมากลั่นเป็นยาได้หลายขวด และส่งให้แก่ผู้ใหญ่บ้านสู้หลิน แม้ว่าจะไม่เชื่อใจเท่าใดนัก แต่ผู้ป่วยก็ไม่อาจรอได้อีก หากนี่เป็นทางรอดสุดท้ายก็ต้องลองเสี่ยงดู เมื่อผู้ป่วยได้ดื่มยาแก้พิษที่เนียลี่กลั่น เขาก็อ้วกออกมา และอสูรคางคกทองคำก็ออกมาจากทางปากของเขาด้วย หลังจากที่อาเจียนพิษออกมาจนหมด ร่างกายของเขาก็ดูเหมือนจะแข็งแรงขึ้นทำให้ทุกคนต่างแปลกใจยิ่งนักมันได้ผลผู้ใหญ่บ้านสู้หลินพูดขึ้นมาด้วยความแปลกใจ และยินดี ผู้ป่วยคนนี้เป็นหลานชายของเขาเอง เทพธิดาหยุยหยานสระเออียอจอสระอือเอกอวิน และเซี่ยวหนิงเอ๋อทำได้เพียงแอบยิ้ม พวกนางรู้ดีว่าด้วยความสามารถของเนียลี่นั้น ไม่มีสิ่งใดที่เขานั้นทำไม่ได้ หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านสู้หลินก็พาพวกเนียลี่ ไปยังตำหนักบูชาเทพวิญญาณหวังตู แต่ก็อนุญาตให้เพียงเนียลี่เท่านั้นที่เข้าไปได้ตำหนักบูชาเทพวิญญาณหวังตูท่านเทพวิญญาณหวังตู บัดนี้มีคนจากภายนอกมาเพื่อขอพบกับท่านผู้ใหญ่บ้านสู้หลิน พูดออกไปด้วยความเคารพข้าได้เห็นเจ้าในขณะที่ปรุงยาแก้พิษแล้ว ความรู้ของเจ้านั้นน่าทึ่งยิ่งนักเทพวิญญาณหวังตูพูดขึ้นมาข้ามาตามคำชี้แนะของเทพธิดาจือหุย นางบอกแก่ข้าว่าท่านนั้นรู้เป้าหมายที่ข้าเดินทางมาอยู่แล้วแน่นอนว่าข้ารู้ แต่หากข้ายอมมอบกายาเทพให้แก่เจ้า เจ้าจะทำเช่นใดกับคนในหมู่บ้านนี้เทพวิญญาณหวังตูพูดขึ้นมาพร้อมกับถอนหายใจ เขาคอยให้คำชี้แนะแก่คนในหมู่บ้านมาเป็นเวลานานแล้วหากท่านกังวลในเรื่องนี้ ข้าจะพาพวกเขากลับไปยังเมืองกลอรี่ และแนะนำพวกเขาให้แก่สมาคมปรุงยา พวกเขาจะมีทั้งที่อยู่ และยังได้ใช้ความรู้ของพวกเขาในการช่วยเหลือผู้คน เนียลี่ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่จริงจังดี ข้าจะเชื่อเจ้า สู้หลิน จงออกไปบอกแก่คนในหมู่บ้าน ข้านั้นจะสละกายาเทพของข้าเพื่อสงครามครั้งใหญ่ พวกเจ้าจงตามคนผู้นี้กลับไปที่เมืองของเขาเทพวิญญาณหวังตูหันไปพูดกับผู้ใหญ่บ้านสู้หลินขอรับผู้ใหญ่บ้านสู้หลินตอบกลับไป แม้ว่าใจเขาต้องการที่จะโต้แย้ง แต่ประกาศสิทธิ์ของเทพวิญญาณหวังตู เขาจำต้องเชื่อฟัง หลังจากที่